ถ้าอยู่คนเดียว แล้วเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจะทำไงครับ ก็ไม่ต้องทำยังไงไม่เดือดร้อนอะไรล่ะ ตายจาก heart attack ตายดีนะคุณ <laughs> ไม่ต้องทรมาน คุณอยู่คนเดียวก็จะไปเดือดร้อนอะไรล่ะ ตายก็ตาย แต่ถ้าคุณไม่ตายคุณก็โทรศัพท์แค่นั้นเองหนึ่งหกหกเก้าโอเค <laughs> แล้วก็ถ้าโทรหนึ่งหกหกเก้านะ ใจเย็นๆนะฮะ คืออย่าเพิ่งรีบบังหู ไล่ไปทีละ step นะ อ่า ทุกท่านนะที่จะใช้หนึ่งหกหกเก้าคือเมืองไทยเนี่ยหนึ่งหกหกเก้าเดี๋ยวนี้ผมต้องชมเลยนะฮะว่าดีมาก ความจริงไม่กี่วันมาเนี่ย ผมเพิ่งซ้อม เขาเรียกซ้อมปฏิบัติการฉุกเฉินที่ ที่ Wellness We Care นะ เพราะว่าทุกปีผมต้องซ้อม ซ้อมก็คือเรียกหนึ่งหกหกเก้าด้วยนะอ่า คือเดี๋ยวนี้เข้ามาในเวลาที่เร็วมาก แต่ว่าเวลาคุณเรียกอันที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นเอาให้ชัดๆนะเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุรถชน เกิดอยู่เฉยๆแล้วเจ็บหน้าอก เกิดอะไรขึ้นนะ สองมีคนไข้กี่คน นี่สำคัญนะ บางทีมีคนไข้สองคนโทรศัพท์ไป เขาเอารถมาคันเดียว <laughs> พอรถฉุกเฉินนี่อย่าลืมว่าออกแบบให้ขนได้คนเดียวนะ ไม่ใช่ว่ารถมาคันจะเหมือนสองแถว <laughs> ขนไม่ได้ ทีที่สี่ห้าคนไม่ใช่ เพราะฉะนั้นมีคนไข้กี่คนต้องบอกเขาไว้ก่อน สามอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนบอกตำแหน่งแห่งหน สี่ให้เบอร์โทรศัพท์เขาไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าเขามามักจะไม่ มาไม่ถูกได้ยินในเสียงว่อแว่ว่อแว่วนไปวนมาเข้าว่าเราไม่ถูกสักทีนะจะโทรหาเราก็ติดต่อกันไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนโทรกับเขาเนี่ยเราโทรไปเบอร์ศูนย์สองหนึ่งหกหกเก้ามันส่งไปให้เบอร์ศูนย์สองเขาไม่รู้ว่าเราเบอร์อะไรเพราะฉะนั้นต้องให้เบอร์โทรศัพท์เขาไว้ก่อนเวลาใช้หนึ่งหกหกเก้าให้ ใจเย็นๆแล้วก็ให้ไล่ไปทีละ step ทีละ step ทีละ step แล้วก็ step สุดท้ายเมื่อกี้เป็นสี่ step นะ step สุดท้ายคือทำอะไรไปแล้วบ้าง มีคนนวดหัวใจเป็นกำลังนวดหัวใจอยู่บอกเขาไปด้วย ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีใครอยู่เลยปล่อยให้นอน <laughs> นิ่งอย่างนั้นก็บอกเขาไปด้วยนะ ถ้ามีเครื่องช็อคไฟฟ้าช็อคไฟฟ้าไปแล้วบอกเขาไปด้วยเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องตะลีตะเหลือกแค่ไหนเขาจะต้องเตรียมอะไรมา